อ๋อปู่ลากรถหินมานะครับ แปดโมงสามสิบสามนาทีนะครับ อ่ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันนะครับ ปู่ GEK นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ แม่ไปไวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามุ่งหน้าไป ที่สถานีอะไรนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับหากคลิปนี้นะครับ พูดจาไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ ถ่ายติดบุคคลใดนะครับเข้ามาในคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ